คุณแม่จะลูกสองแล้วค่ะก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
อืม
แล้วก็เน้นเรื่องการบำรุงอย่างเต็มที่มากๆ อ่อนเพลียง่าย มีผะอืดผะอม มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้ถึงขั้นแบบอ้วกออกมานะคะ แล้วก็ง่วงนอนตลอดเวลาอะไร
เพลีย
คุณกรณ์เนี่ยเป็นคนจีนนะคะ เชื่อเรื่องซินแสมาก แล้วก็มีเอ่อทางซินแสเขาบอกคุณกรณ์บอกว่าเอออย่าอย่าขอเก็บ
ยังความ
เงียบๆหน่อย อย่าเพิ่งบอกเรื่องวันเดือนหรือว่าบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเดี๋ยวไปขอซินแสบอกได้เมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวรีบบอกค่ะ
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
คุณแม่
คุณแม
คุณแม
ก็เป็น
่
่
คุณแม่จะลูกสองแล้วค่ะก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
อืม
แล้วก็เน้นเรื่องการบำรุงอย่างเต็มที่มากๆให้กับลูกค่ะ
ตอน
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 นี้ค่ะเต็มอะ
นี้ดูเปล่งปลั่งนะคะ
เปล่งปลั่งเหรอคะ
เปล่งปลั่งสวยงาม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ริต้ามีอาการแพ้หรืออะไรบ้างยังคะ
มีค่ะ ก็จริงๆแล้วมีเหมือนกับคุณแม่ทั่วไปเลยก็คืออ่อนเพลียง่าย มีผะอืดผะอม มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้ถึงขั้นแบบอ้วกออกมานะคะ แล้วก็มีแบบเอ่อง่วงนอนตลอดเวลาอะไร
เพลียเหรอคุณแม่
เพลียอ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็มีเหมือนกับคุณแม่ทั่วไปเลยค่ะ
คุณกรณ์ยัง
ใช่แล้วก็อยากกินตลอดเวลา มันชี่แบบหิวตลอดเวลากินเท่าไหร่ก็เพิ่งกินเสร็จก็หิวอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีค่ะ
อืม แล้วตอนนี้ อ่า น้องกี่ วีก แล้วคะ?
อัปเดตอะไรยังไงได้บ้างคะคุณแม่
อัปเดตคือจริงๆอยากจะอัปเดตมากเลยแต่ว่าคุณกรณ์เหมือนที่บอกไปว่าคุณกรณ์เนี่ยเป็นคนจีนนะคะ
เออ ๆ
เชื่อเรื่องซินแสมากแล้วก็เอ่อเข้ามาในครอบครัวจีนไม่ว่าจะบำบำรุงอะไรแบบจีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรังนก
อืม
เอ่อเอ่อกระเพาะปลาหรือว่าแบบซุปไก่เนี่ยทุกอย่างแบบตามตำรับของคุณกรณ์เลยแล้วก็รอบนี้เอ่อทางซินแสเขาบอกคุณกรณ์บอกว่าเอออย่าอย่าขอเก็บ
ยังความ
เงียบๆหน่อยอย่าเพิ่งบอกเรื่องวันเดือนหรือว่าบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเชื่อคุณกรณ์เพื่อความสบายใจนิดหนึ่งแต่เดี๋ยวถึงเวลาแล้วเดี๋ยวไปขอซินแสบอกได้เมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวรีบบอกค่ะ
อา
เอ๊ย แล้ว
เออๆ
ค่ะ
อย่างงี้เรามี แพลน วางไว้ว่าจะชื่อน้องอะไรหรือแล้วหรือยังคะ?
ยังไม่ได้วางเลยค่ะจริงๆคือยังไม่ได้วางเลยค่ะยังยังนึกไม่ออกเลยค่ะค่ะ
อืม ๆ ๆ แต่นั้นก็คือแบบรอทางซินแสให้แบบใด ๆ อะไรอย่างเงี้ย คุณแม่ใช่ไหม?
ใช่ ก็เหมือนตอนกวินค่ะซินแสก็บอกวันคลอดมานะคะแต่สุดท้ายก็ไม่ได้คลอดวันนั้น
อืม
ฮะอ๋อ
ก็คือแบบ เหมือนเราเชื่อเพื่อความสบายใจมากกว่าค่ะ
อืม แล้วตอนนี้น้องรู้ น้องกวินรู้ยังว่าแบบ
เออน้องกวินรู้ไหม
รู
แม่มีเบบี้
รู้ค่ะเขาจะมาหอมกอด
อืม
พุงตลอดเวลาเราก็จะเล่าให้ฟังก็จะมีหนังสือแบบเนี่ยน้องอยู่ในพุงหม่ามี้นะยังเล็กอยู่แล้วเดี๋ยวเขาค่อยๆโตนะอะไรอย่างงี้ก็เล่าให้เขาฟังค่ะ
น้องโมเมนต์เป็นยังไงบ้างคะ ดีใจหรือว่าแบบ
เขาก็จะมากอดน้องแล้วก็จุ๊บๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจุ๊บๆพุงค่ะ
อืมได้ถามน้องไหมคะว่าแบบอยากได้เพศชาย เพศหญิง หรือว่าแบบ
เอออยากได้น้องชายหรือน้องสาว
เซอร์ไพรส์หรือแบบน้อง
อืมไม่เคยไม่เคยถามเลยค่ะ
เออ ๆ ๆ
ค่ะค่ะ
แต่ก็แฮปปีเนาะแม่เนาะ
เหมือนเหมือนเขาจะอยากได้ผู้ชาย <chuckles> เหมือนแบบ
อืม แสดงว่าเน้นด้วยกัน
เขาเคยพูดขึ้นมาแบบกวินอยากได้น้องผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ แต่ก็รอลุ้นเนาะ ว่าจะเป็นชายหรือหญิง
รอลุ้นค่ะ ยังไม่เห็นเหมือนกันค่ะ
เออค่ะ
ใช่
แล้วยังไงบ้างคะ
อย่าง
ทางคุณพ่อตอนนี้เตรียมตัวหนักเลยไหมคะ?
ถ้าเตรียมตัวหนักไหม ไม่เท่ากับคนแรก
อืม
คนแรกจะมีความแบบเตรียมตัวแบบ
ตื่นเต้น
ใช่ เตรียมตัวหนักมาก แล้วก็มีความตื่นเต้นตลอดเวลา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ แต่คนนี้ริต้าว่าแบบนิ่งขึ้น แล้วก็ไม่ ไม่เหมือนคนแรกค่ะ มีความนิ่ง มีความชิล มีความแบบเรารู้หมดแล้วว่ามัน
ต้องยังไง
มันต้องยังไงค่ะค่ะ
อืม ส่วนคนนี้ก็นั่นแหละ ก็รอว่าแบบ
ถึงกำหนด
ใด ๆอะไรอย่างงี้กำหนด
ที่จะเปิดเผยได้
ใช่ก็ตื่นเต็น ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ ก็ตื่นเต้นมาก ก็เอาความสบายใจ ก็เชื่อตามคุณกรณ์ก่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเดี๋ยวมีไฟเขียวเมื่อไร เดี๋ยวมาบอกค่ะ
ชินยังคะกับคุณแม่ลูก สอง คำนี้อะคุณแม่
ยังไม่ชินเลย ยัง ยัง ยังนึกตัวเองไม่ถูกเลยว่าเราจะเป็นคุณแม่ลูก สอง ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างตอนกวินเนี่ย ทุกอย่างก็แบบธรรมชาติมาก ๆ ตอนแรกริต้าก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะเป็นคุณแม่แบบไหน ยังนึกจินตนาการตัวเองไม่ออก แต่พอลูกคลอดออกมา โอ้โฮ เราทำได้ เราสัญชาตญาณความเป็นแม่อะค่ะ เขาจะมาเอง แต่ว่าเรา เราเชื่อในเรื่องสัญชาตญาณตรงนี้อะค่ะ
อืม
ค่ะ
ส่วนตัวทางด้านคุณแม่และคุณพ่ออยากได้ลูกชายหรือลูกสาว
อุ๊ย คุณ คุณกรณ์ไม่ คุณกรณ์นะคะ แบบอะไรก็ได้เลยคุณกรณ์คือแฮปปีมาก
อืม
ๆ ค่ะ คือการที่เขา
แล้วทางตัวคุณแม่ล่ะคะ?
คือของริต้าก็เหมือนกันค่ะ ก็คือแล้วแต่โชคชะตาฟ้าลิขิตดีกว่า เพราะว่าเป็นเรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิตจริง ๆ เรากำหนดไม่ได้เลยอะค่ะ
อืม
ค่ะ แต่ว่าเราต้องแฮปปีที่สุดไม่ว่าจะเป็นเพศไหนค่ะ